สวัสดีครับวันนี้ผมมีโอกาสผ่านมาถนนเส้นนี้อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยผมเคยมาถ่ายวิดีโอตรงฝายน้ำล้นแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้เคยมีการอธิบายว่าช่วงสมัยเด็กๆเนี่ยผมมีการมาเล่นตรงฝายน้ำล้นแห่งนี้แล้วก็มีการมาหาปลาตรงด้านล่างบริเวณนี้ด้วยนะครับซึ่งพอมาวันนี้ครับผมก็ มาถ่ายวิดีโอตรงจุดเดิมตรงจุดนี้นะครับก็จะพบว่าน้ำมีการล้นแล้วนะครับซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากหน้ามรสุมมีพายุเข้านะครับก็จะเห็นภาพ บรรยากาศว่าฝายน้ำล้นก็จะมีน้ำล้นลักษณะนี้ครับซึ่งก็ เห็นไม่บ่อยมากนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้กลับต่างจังหวัดแล้วก็นานมากเลยที่ผมจะมาถ่าย รูป หรือว่าวิดีโอฝายน้ำล้นลักษณะนี้นะครับ ก็เลยทำให้ผมหวนคิดไปครับว่า สายน้ำไม่มีวันย้อนกลับก็เป็นอย่างที่คนเขาว่านะครับในส่วนของเวลาของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ